สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ปี 2025 ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่เช้าวันนี้เราจะมีโอกาสมา ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้านี้ยังอยู่ในพระธรรมเอสรานะครับ ซึ่งเรามาถึงในบทที่ 8 ในบทที่ 8 นะครับ ก็เป็นตอนที่เอสรานะครับได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์ ให้กลับมายัง เยรูซาเล็มนะครับ เพื่อสอน ธรรมบัญญัติของพระเจ้าให้แก่ผู้คนที่นั่นนะครับ แล้วก็เขาจึงกลับมาพร้อมกับคนอิสราเอลจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ การเดินทางระหว่าง บาบิโลนมาถึงที่เยรูซาเล็มนะครับ ก็เป็นระยะทางที่ค่อนข้างที่จะ ไกลนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่การเดินทางเท่านั้นก็จะมีทรัพย์สมบัติด้วย แล้วก็รวมไปถึง ระหว่างทางก็จะมี ผู้ที่ไม่หวังดีนะครับ มีโจร มีคนที่ดักปล้นนะ มีคนต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นหมายความว่าการเดินทางกลับมายังเยรูซาเล็มของเอสรา แล้วก็คนอิสราเอลเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเช้าวันนี้เราจะมาดูในหัวข้อที่บอกว่า ถ่อมใจพึ่งพระหัตถ์ของพระเจ้า เรามาดูว่าเอสรานั้นเขาได้มีวิธีการอย่างไรในการที่เขาจะเดินทางจากบาบิโลนเนี่ย ทางเหนือของอิสราเอลเนี่ยกลับมาที่เยรูซาเล็มเนี่ยเขาทำอย่างไร เขาจะปลอดภัยได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเราดูในข้อที่ 21 ถึง 23 นะครับ ในพระธรรมเอสราบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 21 23 พระคัมภีร์ บันทึกแบบนี้นะครับ บอกว่า แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่น คือที่แม่น้ำอาหะวา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเรา เพื่อจะทูลขอหนทางที่ถูกต้องจากพระองค์สำหรับเรา ลูกหลานของเรา และข้าวของของเรา เพราะข้าพเจ้าละอายที่จะทูลขอกองทหารและพลม้าจากกษัตริย์ เพื่อช่วยเราสู้ศัตรูตามทางของเรา ในเมื่อเราได้กราบทูลกษัตริย์แล้วว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวง พระองค์ให้เกิดผลดี แต่ฤทธานุภาพและพระพิโรธของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นที่ละทิ้งพระองค์ เราจึงอดอาหารและวิงวอนพระเจ้าของเราเพื่อเรื่องนี้ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเรา นี่คือ ชีวิตของเอสรา ในการที่เขาได้อนุญาตให้กลับมาเนี่ยเอสราได้ทูลกษัตริย์บอกว่า พระเจ้า จะเป็นผู้ที่นำโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ เพราะฉะนั้นเอสราจึง ละอายคือ เอสราเป็นพยานว่าพระเจ้าของ เอสรายิ่งใหญ่คือพระเจ้าที่เที่ยงแท้ยิ่งใหญ่เขาสามารถที่จะกลับมาได้โดยพระเจ้าองค์นี้ ที่พวกเขาแสวงหาใครก็ตามที่แสวงหาพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำเขา เพราะฉะนั้นเอสราจึงไม่ทูลขอการปกป้องจากกษัตริย์ เขาเดินทางมาเนี่ย ไม่ว่าจะอันตรายขนาดไหนเขาจะไม่ยอมทูลขอ การปกป้องไม่ว่าจะเป็น กองทหารหรือว่า รถรบม้าต่างๆ เพื่อช่วยพวกเขาในการสู้รบระหว่างการเดินทางเอสราบอกว่า เราไม่ทูลขอกษัตริย์ไม่ขอการช่วยเหลือจากกษัตริย์เพราะว่าเอสราบอกว่าเขาได้บอกกษัตริย์ว่า พระเจ้า จะเป็นผู้ที่นำเขา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เอสราทำเอสราทำอะไร เอสราประกาศนะครับประกาศให้ คนที่เดินทางมาด้วยกันนั้นอดอาหารที่นั่นเลยนะครับแล้ว ก็ได้ถ่อมตัวลง เขาได้ วางความคิดตัวเองลงเขาได้ วางกำลังของตัวเองลง ต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ขอหนทางที่ถูกต้อง แล้วก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้ทำเพื่อลูกหลานของเขาและก็สิ่งของเขาที่กำลังเอากลับมายังเยรูซาเล็ม เอสราบอกว่า เอสรา แสวงหาพระเจ้า แล้วก็ให้พระองค์เป็นผู้ที่นำเขา เขาจึงอดอาหารแล้วก็วิงวอนขอพระเจ้าในเรื่องนี้ และพระองค์ก็เขามั่นใจว่าพระเจ้าฟังเสียงการร้องทูลของเอสราแล้วก็ประชาชนของพระองค์ พี่น้องครับ หลายครั้งเราต้องตัดสินใจ หลายครั้งเรามีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่เมื่อเรามั่นใจว่าพระเจ้าองค์นี้ที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าหลายครั้งเราได้เป่าประกาศ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้ทุกคนเห็น สิ่งแรกที่เราต้องคิดถึง เมื่อเรามีปัญหา คือเราต้องแสวงหาพระเจ้าก่อน เหมือนเอสราเลยบอกว่าเอสราเนี่ยเมื่อปัญหาอยู่ตรงหน้า เขาอดอาหารก่อนเลย อดอาหารเพื่อเขาจะได้ถ่อมตัวลงเขาจะไม่เอาเวลาไปมัวแต่การกินและดื่มแต่เขาจะ เอาเวลาที่เขากินดื่มนั้นหรือว่ารับประทานอาหารนั้นมาอธิษฐานกับพระเจ้าแสวงหาพระองค์ ให้เวลากับพระเจ้าเต็มที่ นี่คือสิ่งที่เอสราทำ และเราจะพบว่า เอสราก็เดินทางมาอย่างปลอดภัยนะครับไม่ได้มีผู้ร้ายและพระเจ้านำเขามาถึงเยรูซาเล็มด้วยความปลอดภัย เราก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับเราต้องมั่นใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เมื่อมีปัญหาจริงๆไม่ต้องมีปัญหาแต่ว่าขณะที่เราดำเนินกับพระเจ้าเนี่ยเราต้องรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เราต้องหาพระเจ้าก่อน เมื่อ เกิดเหตุการณ์ที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ขอให้เรา แสวงหาพระองค์ก่อนเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ นั่นหมายความว่าพระเจ้ามี การช่วยกู้รอเราอยู่เมื่อเราหาพระองค์ แต่ฤทธิเดชของพระเจ้าและความโกรธของพระเจ้าเนี่ยจะอยู่กับคนที่ต่อสู้และละทิ้งพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ละทิ้งพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ขัดขืนพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้าจะอยู่กับเราให้เกิดผลดีนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรา ไม่ได้สนใจพระเจ้าเราทิ้งพระองค์ไปเราลืมพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้า จะไม่อยู่กับเราจะเหลือแค่เพียง ฤทธิเดชของพระเจ้าและก็การลงโทษ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่า เมื่อเราต้องตัดสินใจเราต้องแสวงหาพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเรา ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเรานะครับเหมือนกับเอสรา เขาไม่ยอมที่จะ ขอการช่วยเหลือจากกษัตริย์ ถึงแม้ในสายตาของมนุษย์เนี่ย สิ่งที่กษัตริย์มีมันสามารถนำเขาได้ แต่ ถ้าเกิดว่าเอสราขอการปกป้องจากกษัตริย์เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถึงเยรูซาเล็มนะครับเขาอาจจะมีการสู้รบหรือทหารที่มาปกป้องเอสราเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงพอ ทำให้เอสรากับประชาชนที่กลับมาจากบาบิโลนที่จะไปเยรูซาเล็มเนี่ยอาจจะถูกปล้นข้าวของระหว่างทางได้ แต่พระคัมภีร์บันทึกว่า คนที่เดินทางมากับเอสราแล้วก็เอสราเองเนี่ยเดินทางมาถึงเยรูซาเล็ม ด้วยการปกป้องจากพระเจ้าไม่มีใครสามารถ มา ต่อสู้ กับเอสราแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาได้ หลายครั้งเราต้องมองพระเจ้า มากกว่ามองมนุษย์นะครับ การช่วยเหลือบางครั้ง เราต้องหาพระเจ้าก่อน เราอย่าพึ่งพาในมนุษย์มากจนเกินไป เราขอความช่วยเหลือได้นะครับไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ขอความช่วยเหลือนะครับเหมือนช่วงนี้ที่น้ำท่วมหรือว่าฝนกำลังตกเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดหรือว่าเราก็ต้องปกป้องบ้านเรือนของเราใช่ไหมครับ แน่นอนเราต้องหาคนมาช่วยอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราแต่ ลึกๆของเราเราต้องวางใจในพระเจ้าเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าถามพระเจ้าว่าพระองค์จะให้เราเดินทางไหน พระองค์จะให้เราตัดสินใจอย่างไรเราจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเราอย่างไร ให้เราถามพระเจ้าก่อนให้เรา ใช้เวลากับพระเจ้าให้เต็มที่นะครับถ้าเราอดอาหารได้เราก็อดอาหาร อธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลากับพระองค์ มากๆเพื่อ พระเจ้าจะให้หนทางนะเหมือนข้อที่21เพื่อ หนทางที่ถูกต้องจากพระเจ้านั้นจะมาถึงเราและไม่เพียงมาถึงเรานะครับลูกหลานของเราด้วยแล้วก็ข้าวของของเราด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราขอทางที่ถูกต้องถ้าเราได้แสวงหาพระเจ้า ไม่เพียงแต่ว่าเราจะปลอดภัย ลูกหลานของเราก็ปลอดภัย แล้วก็ทรัพย์สมบัติของเราก็ปลอดภัย ถ้าพระเจ้าดูแลเรา ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราถ่อมใจ พึ่งพระหัตถ์ของพระเจ้า มนุษย์ช่วยเราได้ บางครั้ง แล้วก็ บางที่เท่านั้น แต่พระเจ้าช่วยเราได้ทุกที่ที่เราอยู่ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน เราจะเกิดเหตุการณ์อะไร พระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราได้เสมอ เพราะฉะนั้นให้เรา แสวงหาพระเจ้าก่อน สิ่งอื่นใดนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราจริงๆในช่วงนี้ด้วยนะครับก็อธิษฐานเผื่อต่อไป ที่ สภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะที่แม่สายเนี่ยก็ ท่วมไป2รอบแล้วครับรอบที่2เนี่ยก็หนักนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าในวันที่27ถึง29เนี่ยก็จะมีพายุจะมีฝนอีกก็ขอพระเจ้าเมตตาเรา เราก็อย่าลืมอธิษฐานเผื่อ พี่น้องแม่สายเผื่อคริสตจักรแม่สายแล้วก็เผื่อสมาชิกของเราที่บ้านต้องได้รับผลกระทบด้วยนะครับก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานให้กับพี่น้องตลอดทั้งเดือนนี้นะครับแล้วก็หน้าฝนนี้ด้วยเราอธิษฐานเผื่อด้วยกันเนาะแล้วก็ให้ พระเจ้าปกป้องให้สติปัญญาให้กับชาวแม่สายนะครับที่เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเราจะรับมืออย่างไรนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราจริงๆ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอขอพระเจ้าให้เราที่จะแสวงหาพระเจ้าถ่อมใจของเราลงอย่าคิดว่าเราเก่งอย่าคิดว่ามนุษย์จะช่วยเหลือเราได้เสมอไปแต่พระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ อยู่กับเราเสมอแล้วก็พระองค์ไม่จำกัดพระองค์เป็น พระเจ้าที่เที่ยงแท้เต็มไปด้วยฤทธิเดชและก็พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราแล้วก็อยู่ทุกที่ทุกแห่งเพราะฉะนั้นเราสามารถขอการปกป้องขอหนทางที่เราจะเดินที่หนทางที่ปลอดภัยได้โดยพระเจ้าแล้วก็ขอให้เราจะสามารถ วางใจในพระเจ้าได้ขอเมตตาเราที่เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าในการวางใจพระองค์อยู่เสมอทุกอย่างที่เกินความคิดของเราเกินกำลังของเรานั้นแต่เล็กน้อยมากสำหรับพระเจ้าเมื่อเราให้ สิ่งเหล่านี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นก็ง่ายดายสำหรับพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาแล้วก็ปกป้องชาวแม่สายแล้วก็พี่น้องไม่เพียงแต่ที่จังหวัดภาคเหนือตรงนี้ฝนก็ตกหลายที่แล้วก็มีหลายที่น้ำท่วมขอพระเจ้าให้สติปัญญาให้กับทุกคนที่แสวงหาพระเจ้าที่รอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านั้นจะมีหนทางจะมีการนำที่มาจากพระเจ้าให้รู้ว่าต้องรับมืออย่างไรต้อง ต้องเตรียมตัวอย่างไรขอพระเจ้าเมตตาจริงๆฝากมอบ พี่น้องของเราทุกคนไว้กับพระเจ้าในช่วงนี้ให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงด้วยเราจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในเช้านี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ